รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม อืม
กินอะไรกินอะไรเยอะแยะหมดเนี่ยหึ
น้ำน้ำผมนี่
อะไรก็กินไปสิ
อืมดึงคอดึงคอ
โอ้โห นกกินเยอะขนาดเนี้ยโหมุมมามด้วยอย่างนี้ก็ติดคอสิพี่นี้อืม
อืม
อืม
พูดอะไรของพี่อ่ะ
ยังจะกินอีก
เฮ้ย
อะไร
เออเอานี่เลย
อ๋ออะไรของพี่เอากลับมาเลยโอ้โหของพี่
เอานี่เลยของผมอะ ก็ผมอยากกินนี่พี่
แย่งได้อีก โอ้โหจะกินกี่อย่างเนี่ยเยอะแยะไปหมด อืม
คนเราเกิดเกิดมาก็ต้องกินกินไปพี่
อะไรเอามาจากไหนเนี่ย
อ้าว
กินทุกอย่างไม่ได้หรอกนะพี่นี้
ทำไมครับ
อ้าวเราก็ต้องเลือกกินสารอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายสิใช่ไหม
อ้าว ผมเลิกกินของที่มีประโยชน์อร่อยด้วยไงเนี่ยอร่อยของของอร่อย
มันก็ต้องเลือกของที่มีประโยชน์ด้วยอร่อยอย่างเดียวไม่ได้หรอก
เราเกิดมาครั้งนึงก็ต้องกินของอร่อยอร่อยครับ
อือหือ แล้วรู้หรือเปล่าว่าทำไมเราต้องกินเนื้อสัตว์กินผักผลไม้กินให้ครบ
ไม่รู้
ทุกอย่าง
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
อืม
ก็เลยกินแบบนี้ไง
อืม
อ่ะ อยากรู้ไหมล่ะ
แล้วถ้าแล้วพี่ไผ่จะไม่ให้ผมกินของพวกนี้เหรอ
ไม่ใช่เราก็ต้องรู้เราต้องกินอะไรที่มีประโยชน์ไง ต้องไปถามคนที่รู้ทุกอย่างในจักรวาลนี้เลย
เราขอคำนี้ก่อนค่อยถาม
เอ้า เฮ้ย
อืม
พอแล้วพอแล้ว ต้องไปถามคนนี้เลย
ใครครับ
ศาสตราจารย์ ETV ไงล่ะไปไหม
อืม
หืม
ถามเลยเหรอ
ไปไปเลยไปเลย ศาสตราจารย์ ETV ช่วยด้วยครับกินอย่างเดียวไม่ยอมพูดเลยวันนี้
โอเคถามอาจารย์ ถามเลยก็ได้
เนี่ยไปไปถามไปถามอาจารย์
ศาสตราจารย์ ETV ครับผม
ช่วยด้วยครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่ครับไม่อยู่
อยู่ อยู่เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่อยู่อยู่
โอเคครับผม
ไปไปไป
ครับ ศาสตราจารย์ ETV
สำหรับมนุษย์เราแล้วต้องกินเพื่อดำรงชีวิตใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะกินแบบน้องนินั้นไม่ดีแน่ๆ ว่ากันว่าการกินที่ดีสามารถช่วยให้เรามีความสุขที่ดีได้ เช่น ถ้าเราเกิดมีความเครียดขึ้นมา ความเครียดนั้นจะทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอ หงุดหงิด ซึมเศร้า และเป็นโรคนอนไม่หลับได้ อาหารที่เรากินก็สามารถช่วยบรรเทาความเครียดได้นะครับ เราสามารถจัดอาหารให้มีส่วนประกอบดังนี้ ผักและผลไม้สดใหม่ ช่วยเพิ่มวิตามินและเกลือแร่ที่เราสูญเสียไปเนื่องจากความเครียด น้ำสะอาดหรือชาเขียว ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง และช่วยให้ขับถ่ายของเสียที่เกิดจากความเครียดได้ เนื้อสัตว์ไขมันต่ำ เช่น ปลา ก็มีโปรตีนคุณภาพสูง เพื่อรับมือกับการทำงานผิดปกติของอวัยวะต่างๆ ซึ่งมีสาเหตุจากความเครียด นม นมนั้นอุดมไปด้วยโปรตีน วิตามิน เกลือแร่ และช่วยให้นอนหลับสบาย สุดท้ายนะครับ อาหารที่มีธัญพืช ซึ่งมีไฟเบอร์สูง ก็จะทำให้เราขับถ่ายดี แบบนี้อาหารก็จะเอาชนะความเครียดได้สบายแล้วล่ะครับ
ขอบคุณครับศาสตราจารย์อี
ขอบคุณครับอาจารย์ อีที
ทีวี
วี
อืมพี่นี้กินเสร็จยังเนี่ย
อ้าวเสร็จแล้วครับผม
<laughs> อืมวันนี้วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับโภชนาการที่ดีนะครับ
อ๋อครับเดี๋ยวขอวาง
นะวางวาง
ซาลาเปาก่อนนะครับ
วางสิวางสิ
โอเค
เนี่ยเราจะได้รู้ไงว่าโภชนาการที่ดีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืมแล้ว
อืม
อ่ะเราเราไปคุยกันเลยไหมครับ
ไปเลยไปเลยดีไหม <laughs> อิ่มแล้วสิ
อ่าดีครับผม อิ่มแล้วครับ
ไปไปอาจารย์รออยู่ที่ห้องสมุดแล้ว
ไป อ่าพี่ไผ่ไปก่อนเลยพี่
มาตามมาด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยวผมตามไหมพี่
ไปเลย
เชิญนะครับ
ไปเลยไปตามมาตามมา
อ่าโอเคไปก็ได้
เอ้ย พี่นี้ มาเร็วกินอยู่ได้
ว้าวคุณหมู
รู้หรือไม่ว่า ท้องร้องจ๊อกจ๊อกได้อย่างไร สาเหตุที่ท้องร้องก็เพราะสมองซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมความรู้สึกหิวของเราจะคอยจัดลำดับการทำงานของกระเพาะอาหารและลำไส้ ถ้าในเลือดมีสารอาหารพอเพียง สมองก็จะสั่งให้ระบบย่อยอาหารทำงานช้าลง แต่เมื่อใดที่มีสารอาหารในเลือดน้อย ระบบย่อยอาหารจะทำงานเร็วขึ้น เราจึงได้ยินเสียงท้องร้องไงครับ
ยังอยู่กับเราในรายการ I-Style Science ฉลาดคิดวิทย์รอบตัวนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะมาพูดคุยในเรื่องราวของโภชนาการกันนะครับ ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทันตแพทย์หญิงดุลยพรตราชูธรรม อาจารย์ประจำสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับวันนี้เราพูดเรื่องโภชนาการ แต่ก่อนอื่นคำถามเลยทำไมคนเราต้องกินอาหารครับ
อ้า
อืม
อืม
ว
อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะเป็นคำถามที่น่าสนใจตัวเองก็เคยถามตัวเองเหมือนกันเนอะเอ๊ะทำไม
อ๋อ ใช่คนหลายๆคนอาจสงสัย อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หิวใช่ไหม
ใช
ใช
เดี๋ยวเดี๋ยว่เราก็อ่ยากกินใช่ไหมคะจริงๆก็คือมันเป็นความต้องการของร่างกาย
อืม ครับ
อ่านะคะเพราะว่าทุกวันเนี่ยเราต้องใช้พลังงานเอาง่ายๆขนาดเราไม่ทำอะไรเลยสมมติวันทั้งวันไม่ทำอะไรเลยนอนเฉยๆ
อืม อืมนอนเฉยๆอะ
ยังใช้พลังงานเลย
อ๋อนั่นสิ
ใช้ทำอะไร
อื้อฮือ
ใช้ทำอะไร
ทำไมอะครับคิดมากเกินไปใช่ไหมครับใช้สมองมากเกินไป
<laughs> ใช่ อา
อันดับแรกหายใจ
หายใจ
อ๋อ
ต้องหายใจ
นะที่เขาบอกนั่งหายใจทิ้งไปวันๆมันหายใจมันก็ใช้พลังงานนะ
<laughs> อืมก็จริงเนาะ
แสดงว่าเวลามีใครมาว่าผมนั่งหายใจทิ้งไปวันๆนี่ผมจะตอบกลับมันก็มีประโยชน์นะก็ได้ใช่ไหมครับผมใช้พลังงานอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ <laughs> จริงหรือเปล่าพี่นิ <laughs> เราใช้พลังงานอยู่นะ
เออนะคะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่จริงๆเราใช้
เผาผลาญอยู่เผาผลาญอยู่
ยังเป็น
พลังงานอยู่นะคะแล้วก็หัวใจการเต้นของหัวใจ
อ่า อืม
ก็ใช้พลังงาน
อืม
ใช่ใช่
เหมือนกันนะเพราะกล้ามเนื้อต้องทำงานถูกไหมคะ
อื
อืม
ม
นอกจากนั้นเราก็ยังมีการใช้พลังงานอย่างอื่นเช่นเดินคิดนะทำใช้สมองอันนี้ใช้พลังงานหมด
ครับ อืม ใช่
อืม
เลยนะคะ
อืม
วิ่งออกกำลังกายอันนี้ใช้พลังงานเยอะเป็นพิเศษ
อ๋อ
อันนี้หนักเลย
รู้แล้วเวลาเราอารมณ์เสียนี่ใช้พลังงานเยอะไหมครับ
เยอะค่ะเรารู้สึก
อืม
ดี
แบบ
<chuckles> หงุดหงิ
<laughs> อ๋อ
<laughs> เฮ้ย
ด
จะได้เผาผลาญใช่ไหมจะ
หงุดหงิดเฮ้ย
<chuckles>
ได้เผาผลาญ
<laughs> เผาผลาญแล้ว
เผาผลาญ
ใช่ไหม
<laughs> วิธีการในการ burn อย่างหนึ่ง
ใช่
โอเค
<laughs>
ทีนี้สิ่งที่เรากินเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบถูกไหมคะสารอาหารหลักๆมันจะมีสองกลุ่ม
ครับ อืม
กลุ่มหนึ่งหน้าที่หลักเลยคือให้พลังงาน
อาใช่
เขาก็จะเรียกว่าสารอาหารหลักหรือว่าภาษาอังกฤษเรียก
ครับ
อืม
macronutrient
อืม
นะหลักๆก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน
คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน
อืมให้
ใช่พวกนี้ให้
อืม
พลังงาน
พลังงานอ่ากับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่เขาเรียกสารอาหารรอง
อืมครับ
นะคะหรือภาษาอังกฤษเรียก micronutrient
ครับ
ก็คือต้องการเล็กน้อยแหละแต่ขาดไม่ได้นะคะ
อืม
อืม
ก็คือกลุ่มของวิตามินและแร่ธาตุทีนี้ไอ้วิตามินและแร่ธาตุเนี่ยไม่ได้ให้พลังงานแต่ว่าจำเป็นเพราะว่าทุกครั้งที่ร่างกายเรามีการมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นมีการทำงานเกิดขึ้นในร่างกายปฏิกิริยาใดๆทั้งหมดนะคะส่วนใหญ่ใช้เอนไซม์
ครับ อื
อืม
ม
ตัวเร่งปฏิกิริยาว่างั้นเถอะ
ครับ
แล้วก็ตัวเอนไซม์เนี่ยจะทำงานได้ดีจะต้องมีตัวช่วยนะคะซึ่งตัวช่วยก็ได้แก่กลุ่มของพวกวิตามินและ
อ๋อ
อ
ก็แร่ธาตุ
ืม
ครับผมแล้วโภชนาการที่ดีนี่คืออะไรครับ
โภชนาการที่ดีจริงๆก็คือทำให้มันสมดุลกันระหว่างความต้องการของร่างกายกับสิ่งที่เรากินเข้าไป
อ๋อ อืม
ถ้าเราอยากจะรู้ว่าโภชการโภชนาการที่ดีแบบเนี้ยครับ เป็นยังไงครับ
อืมจริงๆมันจะมีการวัดอยู่เนาะ
อืม
ว่าแบบไหนดีนะคะถ้าเป็นในเด็กเนี่ยเขาจะวัดที่การเจริญเติบโตนะคะเป็นหลักนะเขาก็จะดูในส่วนของน้ำหนักกับส่วนสูงเมื่อเทียบกับเอ่อเด็กในวัยเดียวกันนะคะมันจะมีค่าเฉลี่ยอยู่นะคะ
ครับ อืม ครับ อา
อืม
ที่ทางองค์การอนามัยโลกเอ่อกำหนดขึ้นมานะนี่ก็สามารถดูเทียบได้นะคะแต่ถ้าเป็นในผู้ใหญ่ก็เราก็จะเรียกใช้ค่า
อื ม
บี เอ็ม ไอ หรือว่า Body Mass Index ก็คือดัชนีมวลกายนะคะซึ่งมัน
อืม ๆ ครับ
อืม
ก็จะคำนวณจากน้ำหนักของเรานะคะหารด้วยส่วนสูง
ครับ
ที่หน่วยเป็นเมตรยกกำลังสอง
เดี๋ยวแป๊บนะครับผมขอคิดของผมก่อน
อืม
อืม
ว่าพอหดยกกำลังสองไม่เป็นโอเค
<chuckles> แล้ว ไอ้คิดเลขยาก
<laughs> เขาก็จะมีเกณฑ์อ
<laughs>
<chuckles> อา
ยู่นะคะถ้าเกิดต่ำต่ำกว่า
อ๋อ
สิบแปด สมมติ บี เอ็ม บี เอ็ม ไอต่ำกว่า สิบแปด
อืม
เงี้ยก็อาจจะสื่อว่า under nutrition คือมีปัญหาเรื่องโภชนาการ
อืม
อืม
นะขาด แต่ถ้าเกิน ยี่สิบห้า
เกิน ยี่สิบห้า
อ่า อันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องเกิน
ยังไม่เกินก็ไม่รู้
อืม
โภชนาการเกินละแล้วถ้าเกินสามสิบ
โภชนาการเกิน
อันนี้เรียกว่าอ้วน
อย่างงี้อาหารประเภทไหนครับที่ให้พลังงานสูง ๆ อะครับ แล้วก็เหมือนร่างกายไปใช้ได้เร็วแบบเนี้ยครับ
อืมจริงๆแล้วมันขัดแย้งกันนะ
อืม
อาหารที่ให้พลังงานสูงที่สุดจริงๆคือไขมัน
อ๋อ ไขมันครับอืม
อ๋อเก้ากิโลแคลอรี่นะคะ
อืม
อย่างนี้เราต้อง
หนึ่งกรัมได้เก้ากิโลแคลอรี่เลยนะคะสูงมากรองลงมาเชื่อไหมว่าคือแอลกอฮอล์
อ้าว เหรอครับ
ใช่แอลกอฮอล์คือเจ็ดกิโลแคลอรี่
อ๋อ โอ้โ
นะคะต่อ
โอ
ฮ
กรัมนะคะ
้
ให้พลังงานด้วยเหรอครับอ๋อโอเค
ใช่ให้พลังงานด้วยค่ะแต่ว่าถ้าคุณดื่มแอลกอฮอล์ทั้งวันคุณก็ได้แต่พลังงานนะคะ
อืม <chuckles>
ได้ได้ได้พลังงานเหรอครับ
สารอาหารอื่นคุณก็ไม่ได้นะคะ
<laughs> น่าไม่น่าจะดี ไม่น่าจะดี
เอ๊ะทำไมผมดื่มแอลกอฮอล์แล้วผมเดินแล้วผมไม่รู้สึกเดินไม่ค่อยมีแรงเลยได้พลังงานยังไง
<chuckles> รู้สึกเหมือนไม่มีพลังงาน <chuckles>
<laughs> เออต้องคิดอืมจริงนะเนี่ย
เออแปลก
แต่มันแต่มันแต่มันให้พลังงาน
อ้าวแต่เป็นจริงเออ ให้
จริง
ค่ะ
พลังงาน
เหรอครับ
ก็ไม่เห็นเราคนดื่มเบียร์เยอะจะตัวอ้วนๆหน่อย
เอาจริง
อ๋
ใช่ๆ
นะคะ
อ
ก็คือมันมีคือคือมันให้พลังงานอย่างเดียวแต่มันไม่ได้ให้สารอาหารอื่น
<laughs> อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆมันมันถือว่า
โอเค ก็ไม่ดี
ไม่ค่อย healthy เท่าไหร่เนาะไม่
อื
ใช่
ค่อย
ม
นะลองถัดมานะ
แล้ว
ครับ
คะก็คือคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีน
อืม อืม
คาร์โบไฮเดรตกับโปรตีน
เขาให้พลังงานเท่ากัน
เท่า ๆ กัน
อ่ะอันนี้ก็คืออยู่ในรูปของกลูโคสกับกรดอะมิโนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อืม
ให้พลังงานเท่ากันคือสี่กิโลแคลอรี่
อืม
เขาให้พลังงานน้อยที่สุดแต่ว่าเขาเอาไปใช้ได้เร็วที่สุด
อืม
อา
อ่าคือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไวมากนะคะพอเรากินปุ๊บอย่างแรกเลยที่ร่างกายจะเอาไปใช้ให้เกิดพลังงานคือคาร์โบไฮเดรต
อืม ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเวลาเขาไปออกกำลังกายกันก็ก็ก็กินคาร์โบไฮเดรตก่อนใช่ไหมครับ
อืม
อ่าใช่
ที่เขาบอกลด
อืม
Carb ลด Carb อะไร
อีกอย่างเวลา
โหลดครับ <laughs> โอ้ย
<chuckles> ประมาณนั้นคาร์โบไฮเดรต
เว เว
อาจารย์
อันนี้
ไง
อาจารย์พี่ไผ่
ต้องถามต้องถามผู้เชี่ยวชาญ
ออกกำลังกายบ่อยแน่เลยครับมาอย่างนี้โหลดครับ
<laughs> ประมาณเคยได้ยิน เคยได้ยินอา
<laughs> ค่ะ
อ๋อ
สมมุติแบบเคยได้ยินแบบคนจะไปวิ่งมาราธอน อย่างเงี้ยครับอาจารย์
ค่ะ
เขาต้องมีการกินพวกคาร์โบไฮเดรตไปเพื่อใช้เป็นพลังงาน
ใช่ ใช่เพราะมันจะ
แบบนั้นใช่ไหมครับ
อืม
เอาไปใช้ได้เร็วที่สุด
อืม ครับ
แต
อืมอ๋อโอ่เค
อืม
ร่างกายเรามัน set up มาค่ะมันเซตมาว่าอันดับหนึ่งที่เอาไปใช้คือคาร์โบไฮเดรต
อ๋อ
เร็ว
คาร์โบไฮเดรต
ครับ
ที่สุดสมมติเรากินอาหารไปมื้อหนึ่งเนาะมีข้าวมีเนื้อสัตว์นะมีน้ำมันอยู่ในนั้นนะคะอันดับแรกที่
อืม
อืม
ร่างกายจะเอาไปใช้เลยคือจากคาร์โบไฮเดรต
อ๋อใช่
อื ม
ทีนี้พอใช้เสร็จนะคะมันก็ถ้ามันเหลือมันจะสะสมไว้ในรูปของเขาเรียกไกลโคเจน
อืม
อ่ะซึ่งเก็บไว้ที่ตับนะคะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราอดอาหาร อ่า อดอาหารนะคะผ่านไปนะ
อืมอด
สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ อดอาหารช่วงที่เราอดอาหารเนี่ย
อืม
เอาไกลโคเจนมาใช้
อืม
เปลี่ยนเป็นกลูโคสแล้วก็ให้พลังงาน
อ๋อ
นี่นี่ยังไม่ถึงไขมันยังไม่ถึงโปรตีนเลยนะ
ยังยังไม่ถึงโปรตีนเลยนะเนี่ย
เออมันเริ่มมันเริ่มจากนี้ก่อนนะคือถ้าเราอดอาหารปุ๊บ
ก็ยัง อ๋อ
มันเอาไกลโคเจนมาใช้ก่อน
ไกลโคเจนมาใช
นะคะ
้
อ๋อ
ปรากฏไกลโคเจนเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ร้อย กิโลแคลอรี่ ก็คือเทียบเท่ากับเหมือนเราอดอาหารไปมื้อหนึ่ง
อืม ครับ
นะคะ เราก็จะเอาไกลโคเจนมาใช้หมด
ครับ
ปรากฏมื้อที่สองเราก็ยังไม่ได้กินอีก
อื
อืม
มันใช้โปรตีน
ม ออกมาใช้โปรตีนละ
อ่าเราจะเอาโปรตีนมาใช้นะคะโปรตีนก็
อ๋อ ได้อยู่
จากกล้ามเนื้อ
อื
ซึ่งก็คงไม่ดี
อืม
ม
เท่าไหร่ เราก็ไม่อยากให้โปรตีนถูกดึงจากกล้ามเนื้อถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วหลังจากถ้าโปรตีนซอสของโปรตีนน้อยไม่พออีก
อืม อืม
ถึงจะเอาไขมันมาใช้
โอ้โห
อ๋อค่อยๆดึงไปทีละ step ใช่ไหมครับอันนี้
อันนี้รออยู่นานมากกว่าจะถูกใช้
ถูก เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าคนที่กะว่าจะลดความอ้วนด้วย
<laughs> อ๋ อ
<laughs> อื
การอดอาหาร
อืมผิดแล้วนะ
ม
คือต้องอดหลายหลายวันมากกว่าที่เราจะเอาไขมันมาใช้
ซึ่งซึ่งก็
ซึ่งกว่าจะถึง
อืม
ไม่ดีนะครับ
ตอนนั้นกล้ามเนื้อมันก็ลีบไปหมดแล้ว
อืมรีบ
ใช่
นะคะ
ซูบซีดกันไป
ใช่
ใช่
แล้วอย่างการกินอาหารซ้ำๆกันอย่างเงี้ยถือว่าดีไหมครับ
อืม
จริงๆแล้วไม่ดีนะ
อืม
อ้าวก็เราจะได้รู้ว่าอันนี้มันมีกี่แคลกี่แคลเราจะได้รู้ว่าเราต้องการแค่นี้นะว่ากินอันนี้อันเดิมก็ปลอดภัยป่ะครับ
คือมัน คือมันอาจจะดีในแง่นั้น แต่ว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากินมันมีอะไรอยู่บ้าง
ก็
มันมีพิษอะไรอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อมองไม่เห็น
อันนี้เราไม่รู้ เราไม่รู้ว่ามีสารปนเปื้อนหรือเปล่า
อืม
เราไม่รู้ว่า
ครับ
อืมอืมอืมจริงนะ
ผักที่เรากินมียาฆ่าแมลงหรือเปล่า เราไม่รู้เขาชุบฟอร์มาลินมาหรือเปล่านะ เราไม่รู้ว่าเนื้อสัตว์ที่เรากินมีพยาธิมีอะไรมาหรือเปล่า
อื
ใช่ไหมคะ
ม
อืม
นะ ถ้าเรากินอาหารซ้ำๆหรือกินเจ้าเดิมๆบ่อยๆ นะคะ ตรงนี้ก็
ก็
ก็อาจจะไม่ค่อยดี เพราะเราอาจจะสะสมสารพิษโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้
อื
อีกอย่างที่สำคัญถ้า
อ๋อ
ม
เป็นในเด็กเนี่ยกินอะไรซ้ำๆพี่ก็เบื่อ
อืมใช่
ใช่ไหมเบื่อเออคิดไม่ออกกินอะไรดีกะเพราไก่ไข่ดาวกะเพราไก่ไข่ดาว
<chuckles>
โอ้ย
กินทุกวันเลย
ทุกวันอะไรเงี้ย
รู้สึกผมจะกินบ่อยซะด้วยสิต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเนี่ย
อ่า นะคะ คือหลักการของโภชนาการที่ดีคือพยายามให้ทานอาหารให้หลากหลาย
ครับ
นะคะ แล้วก็พยายามอย่าทานอะไรซ้ำๆเพราะถ้าทาน
อืม
อืม
ซ้ำๆมันก็มีโอกาสที่จะสะสมสารพิษในร่างกาย และสารพิษพวกนี้ก็อาจจะเป็นตัวก่อมะเร็งในภายหลัง
อื ม
โอ
ก็ได้
อืมอันตราย
้ แล้วแคลอรี่กับการให้พลังงานนี่สำคัญยังไงครับ
แคลอรี่คำว่าแคลอรี่นะคะ จริงๆ มันคือพลังงานที่ทำให้ อย่างเช่นถ้าบอก หนึ่ง กิโลแคลอรี่ ก็คือพลังงานที่ทำให้น้ำ หนึ่ง กิโลเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่ง องศาเซลเซียส โอ้
อืม
อืม
นี่เป็นแบบนิยามนี่เลยนะ
และดูงง
อืมงง
แลดูงงๆ
<chuckles>
ไม่เป็นไรครับงงแล้ว
หลักๆก็คือคำว่ากิโลแคลอรี่เขาเอามาวัดจากหน่วยของการให้ความร้อนนั่นเอง
<laughs> อ๋อ
อืม
นะคะเขาเอาเอามาเอาไปเป็นวัดหน่วยลักษณะนี้ แต่คือคำว่ากิโลแคลอรี่ก็หมายถึงว่าพลังงานที่สมมุติเราบอกว่าสารอาหารตัวเนี้ยนะคะให้พลังงาน หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่นะสมมุติอาหารจานนี้ให้พลังงาน
อืมใช่ครับ
หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ แปลว่าถ้าเรากินเข้าไปนะคะ ร่างกายเราเอาไปเผาผลาญ เอาอาหารจานนี้ไปเผาผลาญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันในนั้น เผาผลาญเสร็จแล้วเราจะได้พลังงานทั้งหมด หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่
อ
อื
ื
นะคะ
ม
ม
ความหมายคือแบบนั้น
อืม
อย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
อืม
แต่มันเป็นเพียงค่าเฉลี่ยนะ จะต้องบอกไว้ก่อนนะคะ
อืม ครับ
มันไม่ตรง
บางครั้งถึงแม้ว่าจะเขียนว่าอาหารนี้
ใช่
นะคะ พลังงานเท่านี้ ถ้าคุณกินหนึ่ง
อืม
serving
อืม
กินหมดถุงคุณได้พลังงาน สองร้อย กิโลแคลอรี่ก็จริงนะคะ
อื
แต่เป็นเพียงค่าเฉลี่ย
ม
เพราะว่าคนแต่ละคนไม่เท่ากัน
อืม ก็ไม่เหมือนกันอีก
ใช่ ขึ้นกับประสิทธิภาพของการย่อยนะคะ ประสิทธิภาพของเมตาบอลิซึมความสามารถในการเผาผลาญของแต่ละคนไม่เท่า
ครับ
อืม
กัน
แล้วอย่างอ่าแคลอรี่เนี่ยครับเราควร consume เข้าไป ในปริมาณเท่าไหร่นะครับใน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 แต่ละวัยอย่างเงี้ยครับผมใช่
แต่ละวัน
แต่ละวัยจะไม่เท่ากันนะคะ
อืม
อืม
จริงๆ ถ้าประเมินตามหลักโภชนาการเลยจริงๆเนี่ยเขาจะมีการคำนวณนะคะ ค่า อี อี อาร์ ซึ่ง อี อี อาร์ เนี่ยมันจะขึ้นกับวัย ขึ้นกับอายุนะคะมีอายุมีเพศ
อืมครับ ครับ
แล้วก็มี activity
อื
อืม
ถึงบอกว่าแต่ละคนจะไม่เท่ากัน
ม
แตกต่างเลยเนาะ
ขนาดคนเพศเดียวกันอายุเท่ากัน แต่ถ้าคนหนึ่งออกกำลังกายประจำนะคะ
อา
ในขณะที่อีกคนหนึ่งนั่งทำงานออฟฟิศ แล้วก็วันๆก็นั่งส่องมือถือทั้งวัน
อืม
อ่ะนะคะปริมาณพลังงานที่ต้องการก็ไม่เท่ากัน นะ ถ้าคนที่เขาออกกำลังกายเป็นประจำ
อืม
ปริมาณพลังงานที่เขาต้องการก็จะเยอะ
ก็เยอะ
อาจจะเยอะ
เยอะ
ใช่ไหมครับ
กว่าอย่างงี้
กว่าใช่
เพราะเขาต้องการ
นั่นก็แปลว่าถ้าเขาต้องการเยอะ เขากินเยอะ มันก็ balance กัน
อืม
อ
ครับ
ถูกืไหมคะ
ม
ใช่
แต่ถ้าคนหนึ่งอุ๊ย ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะนั่งทำงานออฟฟิศตลอดเวลาเลยนะคะ
อืม อืม ครับ
คำนวณค่าพลังงานออกมาจริงๆแล้วอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าบังเอิญชอบดูทีวี ดูไปกินไป
อืม
อ้าวแล้วไง
อ่ะอันนี้มันอาจจะกินเกิน
กินเกิน
จากความต้องการของเราก็ได้นะคะ ซึ่ง
อืม
สารอาหารทุกอย่างถ้าเกิดเรากินเกิน
อืม ครับ
มันจะเปลี่ยนเป็นไขมัน นะคะสะสม
อื ม
อะไรที่มากไปก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แน่นอนเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยสูงอายุนะคะ จริงๆ ถ้าพอขึ้นเลขสาม
อืม
จริงๆ เลขสามอาจจะไม่เรียกวัยสูงอายุเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะครับเลขสาม
และเลขสามเนี่ยมันเป็นเลขสามเนี่ยมันเป็นช่วงที่ร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงเข้าสู่นะคะ เข้าสู่วัยชรา
เข้าสู่อะไรวัยอ๋อจริงหรือเปล่าเนี่ยนี่ผมยังไม่
จริงค่ะ
อาจารย์
เชื่อ <laughs>
จริงๆ
<laughs> วัยชรา
เฮ้ยมันเริ่มแบบว่าเป็นวัยแบบกลางๆไม่ใช่เหรอ
คือคนบอก
ตาย
ครับ
อ่า
แล้ว ๆ
สามสิบเนี่ย
ใช่ คนบอกผู้สูงอายุเนี่ยเริ่ม หกสิบ หรือว่าองค์การอนามัย องค์การอนามัยโลกบอกผู้สูงอายุคือวัย หกสิบห้า แต่จริงๆ
อืม
แล้วกลไกการเกิดความชราในร่างกายมันเริ่มตั้งแต่อายุ
อืม
สามสิบ แล้ว
โอ้
อืม อย่าง
ใช่ค่ะ
ย
งี้เราเรานิยามยังไงครับ
ชัดๆ ก็คือการสะสมไขมันมันจะ มันจะ
อ๋อ
เยอะขึ้นไวขึ้น
มากขึ้น
อื
ตั้งแต่ สามสิบ ไปแล้ว
ม
ใช่ค่ะ ตั้งแต่สามสิบ
อย่างนั้นผมว่า
ขึ้นไป
อืม
ทุกคนในที่นี้น่าจะเป็นวัยเข้าสู่วัยชรากันทุกคนแน่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
วัยชรา <chuckles>
จริงๆมันมีทฤษฎีน่าสนใจอันนึงนะคะ
เออ ครับ
เขาบอกว่าพอ พอเราเข้าเข้าสู่เริ่มวัยชราเนี่ยอาหารที่ควรจะกินน้อยลงก็คือกลุ่มของแป้งไขมัน
อ
ครับ
ืม
นะคะเพราะว่ายิ่งกินแป้งกินไขมันเยอะเนี่ยตัวแป้งกับไขมันพวกนี้มันเป็นเหมือนเป็นตัวสำคัญเป็น
อืม
target สำคัญของพวกอนุมูลอิสระ
โอ
อุ้ย
เออ้นะคะพวกนี้มันจะเป็นตัวไปแบบ อะไรอะไปไปไปทำให้เกิดการเอ่อเสียหายนะคะของพวกโปรตีนไขมันในร่างกายเรานะคะแล้วพอ
อืม
อืม
เกิดไอ้ความเสียหายตรงเนี้ยมันก็ทำให้แก่เร็วขึ้น
โอ้
อื
นะคะมันก็เลยมีทฤษฎี
โอเค
ม
ที่เขาบอกว่าเออในผู้สูงวัยเนี่ยนะคะหรือในผู้ที่เริ่มเข้าสู่วัยสูงวัยเนี่ยคือควรจะจำกัดการรับประทานนะในส่วนของแป้งของไขแป้งกับไขมัน
อืม ครับ
โอเคครับ
อาจารย์ครับ แล้วภาวะที่แบบขาดสารอาหารหรือพวกทุพโภชนาการเนี่ยครับ เกิด เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็เกิดจากการที่เรารับประทานไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย
อืม
นะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าความต้องการของร่างกายเนี่ยหนึ่งแล้วแต่วัย
ครับ
อืม
อืม ที่อาจารย์บอกแล้ว
สอง เพศก็ต่างกันนะคะชัดๆเลยคือธาตุเหล็ก
เพศ อ๋อ เหรอครับ
ธาตุเหล็ก
ธาตุเหล็กเนี่ยเพศชายกับเพศหญิงต้องการไม่เหมือนกันนะคะ
ธาตุเหล็ก
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าในในผู้หญิงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ใน หลังวัยรุ่นไปแล้วนะคะในวัย
ครับ
อืม
ผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่าวัยเจริญพันธุ์ว่าง่ายๆมีลูกได้ว่างั้นเถอะ
ครับ
อืม
นะคะก็กลุ่มนี้เขาก็จะมีประจำเดือนเพราะฉะนั้นก็จะมีการสูญเสียธาตุเหล็ก
ครับ
อืม
ไปนะคะเพราะ
อืม
ใช่ๆ
ฉะนั้นในในผู้หญิงความต้องการธาตุเหล็กก็จะมีสูงกว่าผู้ชาย
แล้วธาตุเหล็กนี่เราพบได้ในอาหารประเภทไหนครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นตับ
อื
เครื่องในตับ
ม
อ๋อเครื่องในเหรอครับ
นะคะแล้วก็นมก็มี
อืม
อ๋อ นมก็
นะคะ
โอ้
มีอืม
แต่ว่านมอาจจะมีปริมาณน้อยหน่อยนะคะ
อืมครับ
แต่ว่าสมัยนี้ก็เขาก็นิยมเสริมธาตุเหล็กลงไปในนมกันค่อนข้างเยอะ
อ๋อ ก็คือใส่ตับลงไปในนมเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่
<chuckles> ใส่ธาตุ
อ๋อ
<laughs> เขาก็เติม
เหล็ก
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นอ๋อโอเค
เหล็กเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เราถ้าเราสังเกตนะคะข้างฉลากข้างกล่องนะคะบางทีเขาจะมีเขียนว่าเสริมอะไรเช่นนมเสริมแคลเซียมนมเสริมธาตุเหล็ก
อา
นะคะหรือแม้แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบางยี่ห้อก็มีการ
อ๋อใช่ๆเคยเห็น
อืม
เขียนว่าเสริมธาตุเหล็กเสริมวิตามิน บี หนึ่ง
ๆอ๋อ
นะคะมีการเสริมเข้าไป นะคะ
อืมโอ้ วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการนะครับก็โภชนาการที่ดีนะครับเราก็ควรกินให้
ได้ความรู้มากมายเลย <chuckles> ครับ
balance กับความต้องการของร่างกายส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักของตัวเราเองด้วยนะครับถ้าเรากินเกินไปปุ๊บทุกอย่างอย่างที่อ่าหมอแก้วบอกก็จะกลายไปเป็นอ่าส่วนเกินของร่างกายแล้วก็ก่อผลิตโรคร้ายนะครับพอโรคร้ายเสร็จปุ๊บก็ไขมันอีกนะครับก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่า
อืม
กินไปขนาดไหนก็อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของร่างกายนะครับผม
อืม นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ที่มาให้ความรู้กับพวกเรามาก ๆ ในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทันตแพทย์หญิง ดุลยพร ตราชูธรรม อาจารย์ประจำสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
<laughs> ครับครับผม
ค่ะ
ช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวพี่ไผ่ของเรานะครับจะมาโชว์ธงโภชนาการให้ดูครับผมห้องแลบของเราเองครับ
รู้หรือไม่ว่า กินหัวไชเท้าตามด้วยส้ม จะไปขัดขวางการทำงานของต่อมไทรอยด์ เมื่อกินหัวไชเท้า ร่างกายจะเกิดกรดไทโอไซยานิก ซึ่งจะทำปฏิกิริยากับสารย่อยสลาย ชื่อฟลาโวนอยด์ที่อยู่ในส้ม ส่งผลต่อการดูดซึมไอโอดีนของร่างกาย และการทำงานของต่อมไทรอยด์ ดังนั้นเราจึงควรเว้นช่วงระยะการกินสักหนึ่งชั่วโมงครับ
กลับมาอยู่ในห้องทดลองแล้วนะครับพี่นี้
ครับ
วันนี้อย่างที่บอกกันไว้นะครับ จะมีเรื่องของธงโภชนาการมาพูดให้ฟังนะครับอ่าเพื่อให้ทุกคนเข้าใจมีภาพอธิบาย
แค่เลย
นี่
เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับพี่ไผ่
อ่า ธงโภชนาการนะครับ หรือว่า nutrition flag เนี่ย
อืม
มันจะไว้ใช้อธิบายเกี่ยวกับหลักการในการบริโภคที่ดีนะครับ ของคนไทยเรานะครับ มีอยู่ด้วยกัน เก้า ข้อนะครับ
ยังไงบ้างครับพี่ไผ่ยังไงบ้างครับ
อ่า ข้อแรกเลยพี่นี้ ข้อแรกก็คือว่าเราต้องกินอาหารให้หลากหลายให้ครบทั้ง ห้า หมู่อ่า
อืม
อันนี้สำคัญมาก
อย่างนี้แสดงว่าเราก็ต้องกินเยอะๆใช่ไหมครับ
ทุกคนต้องทำไม่ใช่เยอะแต่ว่าต้องกินให้ครบ
อ๋อ
อันนี้สำคัญกว่าถูกไหม
กินให้ครบ
อ่าใช่แล้ว
โอเค
แล้วก็นอกจากการกินให้ครบแล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลน้ำหนักตัว แล้วก็รอบเอวด้วยนะ
อืม
รอบเอว
เอิ่ม <laughs> อ่า
รอบเอวเริ่มหนา
เริ่มอนานิดนึงครับ
<laughs> ก็ต้องดูแลก็คือเราต้องกินครบด้วย แล้วก็น้ำหนักต้องดูแลให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานด้วย
อ่า
นะครับ ข้อที่สองเลยข้อที่สองเขาบอกว่าเราต้องกินข้าวเรากินข้าวเป็นอาหารหลักนะครับ
กินข้าวเป็นอาหารหลัก
อืมแล้วก็ต้องเลือกกินข้าวที่แบบดีข้าวที่ดีหมายถึงว่าข้าวกล้องอ่าหรือว่าข้าวที่ขัดสีน้อยนะครับ
อ่า ข้าวกล้อง
อืมข้าวกล้องรู้จักข้าวกล้องใช่ไหมพี่นี้
<laughs> รู้จักครับ ชอบกินครับผม
อืม ดีมากเลยข้าวกล้องนี่ดีมาก
<laughs> ใช่
สองข้อแล้วใช่ไหม
สองข้อแล้วครับข้อสามครับผม
ข้อสามอ่า ข้อสามเขาบอกว่ากินพืชผักให้มากอืมแล้วก็กินผลไม้เป็นประจำด้วย
อืมพืชผักผลไม้ก็สำคัญนะครับ
อืม ใช่ อย่างเมื่อกี้ที่ฟังหมอแก้วพูดไปแล้วว่าผักผลไม้มีอะไรมีไฟเบอร์ใช่ไหมครับอ่าอันนี้ต้องกินเลยทุกคนดีมากๆต่อไปอีกสามข้อละข้อสี่ครับเขาบอกว่าเราต้องกินปลาเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันใช่ไหมเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน
อืม อืม
ไข่แล้วก็ถั่วเมล็ดเป็นประจำเลย
อ
อืมอันนี้ดีมากๆเราต้องกินที่สำคัญคือปลาเนี่ยดีมากเมื่อกี้ที่หมอแก้วพูดให้ฟังใช่ไหมปลาเนี่ยต้องกิน
ื ม ใช่ ใช่ครับ แต่ว่าไม่ได้ไปกินหนังปลานะครับอย่างที่เนี่ยเข้าใจผิดนะครับ
ไม่ใช่ต้องกินเนื้อปลา อย่างเช่นพวกที่มีโอเมก้าทรีอย่างเช่นอะไรแซลมอน
อา
หรือปลาทูก็ได้นะปลาทูบ้านเราก็มีนะครับอ่ะต่อไปข้อต่อไปเราบอกว่าดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย
อืม อืม อย่างวัยนี้ก็ต้องดื่มวันละแปดแก้ว
เยอะไปไหม
อ๋อ เยอะไปเหรอครับอ๋อ
<laughs> เยอะไปเยอะไป
อา โอเค
เด็กๆเด็กๆอาจจะได้นะแต่ว่าพออายุมากขึ้นเราก็ไม่ต้องดื่มเยอะขนาดนั้นละแต่ก็ยังต้องดื่มอยู่
อ๋ออุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะครับเด็กดื่มแปดแก้วเลยเหรอครับเนี่ย
ก็ดื่มเยอะแหละ
อ๋อ ใช่ๆเพราะวัยกำลังเติบโตนะครับ
อืมต้องดื่มเยอะใช่
ใช่
ต่อไปดื่มนมแล้วกินอาหารที่มีไขมันแต่พอควร
อื
เมื่อกี้หมอแก้วบอกแล้วว่า
ม อะไร ๆ ที่มันพอดี
ไขมันก็ดีนะแต่ว่าอย่ากินเยอะเกินไป
ใช่ มากเกินไปมันก็ไม่ดีใช่
มันก็จะอะไร สะสมใช่ไหม
แล้วก็เป็นอ้วน
ใช่
ใช่
ต่อไปหกข้อละข้อที่เจ็ดเขาบอกว่าหลีกเลี่ยงอาหารหวานจัดเค็มจัด อาหารหวานจัดเค็มจัดไม่ดีนะพี่นี่
โอ้ อา
อืม
ใช่ครับ ต้อง อันนี้ต้องหลีกเลี่ยงจริง
ใช่ไหม
ๆ เลย เค็มจัดนี่อา
อืม
พอดีนี้ชอบกินด้วย <chuckles>
ทั้งหวานทั้งเค็มเนี่ย
อา เหมือน
สะสมทำให้เกิดโรคในระบบในร่างกายเยอะแยะเลย
อืม
เบาหวานเป็นต้นไม่ดีเลยนะ
อืม ไม่ดีเลย
นะครับต่อไปข้อ แปด กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน
อืม
พี่นี่เข้าใจไหมว่าการปนเปื้อนจากอะไร
ไม่เข้าใจครับ
อ่า ก็ต้องจากพวกเชื้อโรคถูกไหม
แล้วเราจะเห็นเชื้อโรคได้ไงครับ?
อ่า อ่าเราไม่เห็นหรอกแต่เราเราต้องทำอาหารให้สะอาด
อ๋อ
ถูกไหม
ครับ
ล้างผักผลไม้ทุกอย่างต้องให้สะอาดก่อนจะมาปรุง
อื
อ่า ถึงจะดี
ม
สุดท้ายครับ เราต้องงดหรือว่าถ้างดไม่ได้ลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืมจริง
อ่าทุกอย่างหรือทุกประเภทที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับ
ใช่ครับ
ถ้าไม่กินดีที่สุด
ดีที่สุดเลยเนาะอันนี้ใช่
ใช่ใช่เพื่อสุขภาพที่ดีระยะยาว
ใช่ครับอืม
อ่า และนี่ก็คือธงโภชนาการที่นำมา
อะ เก็บลงข้างล่างก่อนนะครับผม <chuckles> โอ้ วันนี้ก็ได้ข้อมูลดี ๆ ไปเยอะแยะเลยนะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นนะครับ
ใช่ครับ
นี่ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อน จะได้ไปดูแลคนรอบข้างนี้ได้ครับพี่ไผ่
อืม ถูกต้องใช่แล้วพี่นิ
<laughs> แล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ I-Style Science ฉลาดคิดวิทย์รอบตัว
I-Style Science ฉลาดคิดวิทย์รอบตัว
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ